สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าไม่สะดวกนะครับผม เราจะไอคลิปนี้ ตอนทำนะตอนทำเราก็จะมาถ่ายทำวิดีโอนะครับ ถ่ายทำคลิปนะครับ อันนี้แกงหน่อไม้สดนะครับ ของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่โอ้ยแกงแบบนี้เลยเนาะเอาแบบเป็นยอดไปเลยนะ <laughs> เอาแบบแซ่บๆเลยนะครับพี่น้อง มือก็อาจจะสั่นๆๆๆๆๆสักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักใส่ของมันเนาะ มีเห็ด มีชะอม มี ไอผักขะแยงนะครับ เครื่องของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับเครื่องใส่เข้าไปเลยเนาะ ใส่น้ำใบยะนางนะครับ นี่นะครับ มือก็อาจจะสั่นๆสักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย รอแป๊บหนึ่งนะ นี่เขาปรุงไปเลยนะครับ ใส่ปลาร้าเข้าไป นี่นะครับ ปลาร้าแล้วก็ ชูรสนะครับ แป้งนัว แป้งนัวนะครับ ใส่เข้าไป นี่ก็ รสดีสักหน่อยนะรสดีนะครับ แล้วก็น้ำปลา วิธีปรุงเครื่องของเราก็จะมีประมาณนี้นะ พอเดี๋ยวเค็ม แบบรวดเร็วทันใจนะครับท่านผู้ชม โอ้น้ำเข้มข้นมากเลยครับ ดูโอ้ยดู เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นตอนเป็นตอนเลยนะเอาแบบเป็นยอดเลยนะไม่ต้องตัดเลย แล้วเราก็ใส่เห็ดเข้าไปปื๊ดใส่เห็ดเข้าไปนะครับ แซ่บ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 พี่น้องเลย เห็ดก็ไม่ต้องหั่นเลยนะแบบเป็นดอกเป็นเน่ไปเลยเนาะ สไตล์ของเราเองนะครับแซ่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 บรอให้เห็ดสุกแบบนึง ใส่ผักเข้าไปเลยนะ ชะอม ผักขะแยง ชะอมผักขะแยงใส่เข้าไปเลย แล้วก็พริกใส่เข้าไปเลยครับ ก็คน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 โอ้ยกลิ่นหอมอุยๆเลยครับพี่น้องเลย แกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้สดนะครับนี่ จากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้กินนะครับ ส่งมาให้นะโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บไอ้ลีพี่น้องเอ้ย โอ้ยกลิ่นหอมอุยๆหนุผัก ชะอมเอ่ย ทั้งผักขะแยงเอ่ยโอ้ยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ่ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอีหลีนะครับ มามามาพี่น้องเลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้เตรียมเสิร์ฟแล้วนะ ตักข้าวเหนียวรอเลยครับ โคตรข้าวโคตรข้าวเหนียวเนาะ อุ้ยแซ่บอีหลี อุ้ยสุดยอดดีนะ โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ